สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับช่องไออุ่นที่แสนอบอุ่นนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง เมื่อแม่พามาสวนน้ำไม่มีคน แต่พนักงานหล่อจะเป็นไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย อุ๊ย เป็นตาแซ่บแท้ เห็นแล้วอยากกินเลย เขากินราเมงน่าจะอร่อยมากที่สุดเลย ไปบอกแม่ดีกว่า ไว้หิวราเมงแล้ว อยากกินข้าวเพราะยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลย อ้าวแม่อยู่ไหนเนี่ย แม่ค่ะแม่ ว่าไงจะแตงโม หนูอยากกินราเมงอะแม่ไปทำให้หนูหน่อยได้ไหม จ้าจ้าเดี๋ยวแม่ไปทำให้ แล้วแม่ดูอะไรอ่ะ อ๋อแม่ดูสวนน้ำมันจะลูกเขาน่าไปเล่นน่าจะสนุกมากเลยนะเนี่ยเราบอกเลยพนักงานต้อนรับโคตรหล่อเลย คนอย่างเยอะ จริงเหรอคะแม่จ้ะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราเตรียมตัวไปเล่นน้ำดีไหมจ๊ะ ดีค่ะหนูอยากไปเล่นน้ำพอดีเพราะว่าอากาศร้อนมาก จ้าจ้าเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้ ค่ะอุ้ยทำไมแม่ถึงเราใจดีจังเลยนะ อ้าวผิด อ้ยคิดว่าฉันก็อยากไปเที่ยวสวนน้ำเหมือนกันนะเนี่ย ไปดูต่อดีกว่า โอ้ยต้องไปทำราเมงให้ลูกอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ราเมงราเมงไหนในตู้เย็นมีอะไรบ้าง อันนี้ตู้กับข้าวไหนราเมงอยู่ไหน อันนี้ไงได้แล้ว เฮ้ยโอ้โห เปิดไฟมานี่โคตรหล่อเลยนะเนี่ย ฉันอยากไปเล่นน้ำจัง อ้ายทำราเมงให้ลูกเสร็จก่อนค่อยไปเล่นน้ำทำราเมงเสร็จแล้วเฮ้ยไปเรียกแตงโมมากินก่อน แตงโมเอาแตงโมไปกินได้แล้วลูก ไปกินราเมงที่แม่ไปทำให้นะแม่พูดอะไรอ่ะ โอ๊ยลิ้นแม่พันกันนะลูก ไปกินราเมงได้แล้ว แม่ทำเสร็จแล้ว เออ พูดแบบนี้สิ จะมาพูดอุ้งอุ้งอ้ำอ้ำอะไรของแม่ ก็บอกแล้วว่าลิ้นแม่พันกัน มันพูดไม่ออกเข้าใจไหม ค่ะ รีบๆไปกินล่ะ ค่ะแม่ เฮ้ยฉันอยากไปเที่ยวสวนน้ำจะแย่อยู่แล้ว ดูทีวีต่อดีกว่า โอ้ยไปกินราเมงก่อนดีกว่า ฮ่า เราว่าแต่ <laughs> แม่จะพาฉันไปเที่ยวสวนน้ำที่ไหนนะ เห็นแล้วอยากไปจัง กินอิ่มและกินแค่นี้แหละเพราะเราไม่ต้องการกินเยอะไปบอกแม่ดีกว่าแม่ค่ะหนูกินอิ่มแล้ว จ้าแล้ว พร้อมหรือยังคะแม่หนูอยากไปเที่ยวสวนน้ำจะแย่อยู่แล้ว แต่ว่าสวนน้ำที่นั่นน่ะเขาไม่มีชุดให้เราเปลี่ยนน่ะแม่ก็อยากไปเพราะพนักงานหล่อคนก็เยอะด้วยนะลูก เหรอคะแม่ งั้นเราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่า ค่ะแม่ ตาไปเปลี่ยนชุดด้วยกัน เฮ้ยไม่ได้นะลูก อ่ะ งั้นแยกกันไปเปลี่ยนชุดหนูเปลี่ยนในห้องน้ำไม่ได้ เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ออกไป โอ้ยเสร็จหรือยังจะแตงโมเสร็จแล้วค่ะ อย่ายืนหันหลังให้แม่สิป่ะเตรียมตัวไปเล่นกันจ้าเย้หนูอยากเล่นมากเลยค่ะ จ้าจ้าอุ๊ยโอ้โหออกมานี่แดดร้อนมากเลยอะแม่รีบๆหน่อยหนูเจ็บเท้าหนูร้อนเท้ามาก จ้าจ้าแล้วมันไกลไหมจ้า ไม่ไกลจะลูกมันอยู่ใกล้ๆบ้านเราใกล้ๆเองเหรอคะแม่ ใช่จ้ะโอ้ยแม่ก็ขับดีๆหน่อยสิ จ้าจ้าจ้าขับดีๆอยู่นะจ้าเนี่ย ค่ะค่ะ เฮ้ย ตื่นเต้นตื่นแต้วจังเลย จ้าจ้าจ้า โหแม่ คงแต่ละทีนี่หนูก็เสียวเหมือนกันนะแม่จะจอดทำไมเนี่ยเอา ก็แม่จอดดูไงว่ามันไปทางไหนโอ้ นี่ไงลูกถึงแล้วถึงแล้วโอ้โหน่าเล่นมากเลยค่ะแม่จ้าจ้าจ้าโอ้ยแม่ขับรถดีๆหน่อยเซ จ้า เขาบอกว่าพนักงานที่นี่หล่อใช่ไหม ใช่ค่ะแม่ เอาแตงโมออกมานี่สิ หนูติดอะหนูไปไม่ได้ โอ้ย ตามแม่มา แม่หนูร้อนติแม่หนูร้อนเท้า เออใครบอกแม่ให้ใส่รองเท้ามาชุดว่ายน้ำเขาไม่ให้ใส่รองเท้าอ่ะโอ้ยเชื่อเขาด้วยเหรอฮะ เชื่อค่ะแม่ อุ้ยนี่ไงพนักงานเขาหล่อจริงอ่ะ อุ๊ยเข้ามาแล้วมาหนูอยากเล่นมากเลยค่ะแม่จ้าจ้าจ้า อุ๊ย สวัสดีค่ะเอาสวัสดีครับ มาเล่นสองคนนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิมาเล่นสามคนค่ะ อ้าวเหรอครับ แล้วอีกคนนึงไปไหนก็คนไงค่ะ โอ้ย โอ้ยแม่ รีบๆหน่อยหนูอยากเล่นน้ำแล้วโอ้ย จะไปเล่นน้ำก็ไป ค่ะจะไปเล่นไหนก็ไปไป เอ่ม ไม่ทราบว่า มี แฟนหรือยังคะ อ๋อ ยังเลยครับ โอ้ย งั้นขอเบอร์ได้ไหมคะ อ๋ออย่าพึ่งครับ ทำไมล่ะคะ คือ มาสองคนใช่ไหมครับ เด็ก20 บาทผู้ใหญ่40ก็เป็นรวม60จ่ายตังมาก่อนครับ ฮ่า เรื่องมาก อันนี้ค่ะตัง ครับ แล้วว่าแต่ ทำไมมันดูเงียบๆจังเลยอะคะ อ๋อ คือคุณลูกค้าเนี่ย เพิ่งมาวันแรกใช่ไหมครับ ใช่ค่ะเพิ่งมาวันแรกเลย อ๋อเหมือนกันครับผมกำลังมาสมัครงานวันแรกแล้วยังไม่มีลูกค้ามาเลยครับ มีแต่พวกคุณนี่เลยครับเอ้ย เมื่อวานผมมาสมัครแล้วผมก็ มา ตรวจดูครับว่าที่นี่ น่าเล่นไหมแล้วน่าจะมีลูกค้าเยอะแต่สรุปแล้วไม่มีเลยครับไม่มีคนแม้ สักคนเลยครับมีแค่คนคนเดียว โอ้ยแสดงว่าฉันก็คง มาที่นี่ถูกแหละเพราะว่า รักแรกของเราตรงกันนี่คะ ฮะหมายความว่าไงครับ เอาก็ปกติฉันไม่ชอบเล่นสวนน้ำนี่คะแต่นี้ มีอะไรบางอย่างให้ฉันมาที่นี่ อ๋อครับ โห น่าเล่นมากเลยอะพอฉันยืนที่นี่มองดูทำไมคนไม่ค่อยมีสวนน้ำตั้งใหญ่คนไม่ค่อยมีเลยอะ ดูดิไม่มีคนเลยแม้คนเดียว มีอยู่ก็มีไอ้หมอนั่นแหละมันมาเดินเล่นเฮ้ยงั้นเราไปเล่นสไลเดอร์หรือเขามงกุฎดีกว่าเอ้ยเล่นอันนี้ดีกว่า ไม่มีคนเลยสักคน โอ้ยแม่พา ฉันไม่สนุกเลย แม่พามาทำไมอ่ะ พนักงานหล่อสวนน้ำไม่มีคนเลยสักคน มีแต่พวกเราสองคนนั้นเนี่ย โอ้ย ฉันเบื่อฉันต้องการมีเพื่อนเล่นนะ ดูดิ เล่นคนเดียวเบื่อเบื่อ ไม่สนุกเลย โอ้ยอันนี้อยู่นี่แหละ เฮ้ยมันจะเป็นแรงนักหนาเนี่ย เบื่อไม่สนุกเลย บอกแม่ไปกลับบ้านดีกว่า ไม่สนุกเลย แม่น่ะ แต่ง บอกว่าจะมาเล่นน้ำสรุปไปจีบพนักงานสักงาน ให้ไม่สนุกเลยไม่มีเพื่อนหรืองั้นไปขอแม่มาเล่นเป็นเพื่อนดีกว่าโอ้โหยังจีบกันยังไม่เสร็จเลย แม่ค่ะแม่ ว่าไงจะแตงโมอย่าเพิ่งมารบกวนแม่สิ หนูอยากกลับบ้านน่ะ อ้าวทำไมเหรอจ๊ะ ทำไมถึงอยากกลับบ้านล่ะ ก็มันไม่มีเพื่อนเล่นแม่ไปเล่นกับหนูได้ไหมไม่งั้นหนูจะอยู่นานๆเลย ไม่ ไม่ หนูก็จะนี่แม่ไม่ไป แตงโม โอ้ยจีบหนุ่มอยู่นั่นแหละ ไม่รู้จะจีบอะไร พี่คะ บายครับ แม่หนูมีลูกติดหนึ่งนะคะ ก็คือหนูแล้วก็มีผัวแล้วค่ะ ฮะ มีผัวแล้วเหรอครับแล้วมาจีบผมก็ใช่ค่ะไม่รู้กลับบ้าน อะไรนี่แตงโม อ้าว ก็แม่ไม่มีผัวแล้ว ถ้าแม่ไม่มีผัวแล้วจะมีหนูได้ยังไงล่ะ โอ้ยคุณคะ คุณคะอย่าไปเชื่อลูกฉันเลยนะคะ ฉันมีลูกก็จริงค่ะ แต่ฉันไม่เคยมีผัว เพราะผัวคนนั้นอะทิ้งฉันไปแล้วค่ะ เขารู้ว่าฉันมีลูกเขาก็ทิ้ง ฉันก็กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไปเลยสิคะ แต่ฉันสงสารลูกอะค่ะ คุณ สนใจมาเป็นแฟนฉัน แล้วก็เป็นพ่อของลูกไหมคะ ไม่ ไม่สน แตงโม จะไปไหนก็ไปไป หนูอยากกลับบ้าน เดี๋ยวแม่พากลับเข้าใจไหม ไปยืนรอตรงไหนก็ได้ เข้าใจไหม ไม่เข้าใจ คุณคะอย่าไปเชื่อลูกฉันเลยนะคะ แล้วว่าแต่คุณโสดหรือยังคะเนี่ยโสดแล้วครับ ยังไม่มีแฟน อุ้ยตายละ บ้านมา แม่ค่ะกลับบ้าน โอ๊ย ไม่กลับปะ อ่ะงั้นโอเคคุณกลับบ้านกับฉันไหมคะ ผมไม่ต้องการครับ อุ้ยงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะแลกไลน์กันไหม อ๋อพอดีผมมีคนคุยแล้วอะค่ะฮะ ไหนแกบอกว่าโสดมีแฟนแล้วไงฮะเอ้ยไหนแกบอกว่าโสดไม่มีแฟนแล้วไง แล้วแกมีบอกแล้วพ่อฉันขอไลน์แกบอกว่าแกมีคนคุยแล้วก็เท่ากับแกมีแฟน แกไม่ได้โสดเข้าใจไหมนี่ โสดนี่ ไปโลกกลับบ้าน ไม่กลับแล้วค่ะอ้าวไหนเมื่อกี้ยังบอกว่าอยากกลับ หนูเห็นผู้บ่าวนี่ก็อยากจีบผู้บ่าวไม่ เอามาทำไมแม่ไม่จีบเขาต่อล่ะเฮ้ย ทำให้แม่สูญอุตส่าห์จีบตั้งนานพอขอเบอร์บอกว่ามีคนคุยแล้วโอ้ยมันพูดไม่รู้เรื่องเลยภาษาอะไรเนี่ย อ้าว แล้วแม่รู้ไหมคะว่า แม่ถามมันแล้วว่ามันมีแฟนหรือยังมันโสดหรือยังมันบอกว่ามันโสดมันยังไม่มีแฟนพอขอเบอร์มันบอกว่ามันมีคนคุยแล้วก็เท่ากับมันมีแฟนมันไม่โสดแล้วดิ ศูนย์กลับบ้านเฮา ค่ะแม่ว้ายแม่แม่แม่ เอือ อ้อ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 ย อ้อยเจ็บ เจ็บหนักเลยอ่ะ เขาเป็นไรบ้างเนี่ย โหแม่รถไฟไหม้เลย ก็จบนะคะกับคลิปเรื่องเมื่อแม่พามาสวนน้ำไม่มีคนเลยแม้แต่คนเดียว จริงไม่มีคนเลยนะคะมีแต่พวกเรา แล้วก็มีแต่ไอเด็กนั่นนะคะที่แบบเขามาเดินเล่น ขับรถได้ไหมเนี่ย ขับได้ เราจะยอมโดนไฟไหม้ไม่ได้นะคะแม่ ก็จะเป็นค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วนะ หลังกระบะไปนะ ไปค่ะ แล้วก็จะไปชนรถคนอื่นต่อกันเลยนะคะ บุยบุย แน่ ได้รถมันแล้ว โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเอารถมันก่อนนะคะทุกคนเพราะรถมันซิ่งมากแม่ ดูดิซิ่งมาก โคตรซิ่งเลยนะคะโคตรซิ่งโคตรแซ่โคตรจะเมาจัดเลยใส่อย่างแอด เดี๋ยวเราก็จะมาทำละครต่อไปนะคะก็ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันขี้ใส่รถแม่เหม็นมากเลยนะคะ โอ้ยไม่รู้จะขี้ทำไม โอเคค่ะทุกคน ไปกันต่อกลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย